เอาไปพอโทรหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์มันคือบ่มีไผหาบโทรศัพท์บ่
บ่เวลาเขาไล่หลายคนนั่น
ลูก ลูก
ดับเพลิงเขาคือสิมาดอก พายุเซโปนเด้อฮู้จักเบินดับเพลิงมาช่วยเขาเจ้านี่โอ้ยหมดเลยแหละเวิงตลาด
ไฟใหม่
มันลุกแห้งขึ้นแห้งขึ้นกว่าเก่า
ชายแดนลาวเวียด นาม ไฟไหม้
อ้าวมีฮอดกระโพกอีกบัด
จะฮู้เด้ความหมายว่ะ บ่เป็นห้านขายเครื่องนะบ่
ฮะ เออมีห้านขายเครื่องมีเบิดฮอด เฮือนไปก็เฮือนเฮียอีสังอันนี้เฮียอย่างนี้
ไฟไหม้แฮง
แม่นเบิดเลยนะ อ๋อแห้งกว่าเก่าเลย เฮียเฮือนเฮียหยกอย่างแม่นเบิดเลยแปลกันเบิด
เด็กเขาว่าต้องมีแบบห้างเขาจะขายเครื่องอันนี้นะ
บ่แม่นบุญกระโพกเด้อไฟไหม้เด้อนี่เด้อ
ไฟไหม้เด้อบ่แม่นบุญกระโพกเด้อไฟไหม้ตลาดด้านป้าแดนสวรรค์
ตลาดบ้านแดนสวรรค์ เด้ฮอดเฮือนนั่นเฮีย อันนั้นเลย อ๋อหุ่นแห้งขนาดเลย แต่เพิ่งยังบ่มี หมดเลยแหละ ฮอดเฮือนเฮียหยกเฮียหยังแม่นหมดเลยมันติดกันหมด
ไฟไหม้กว่าน้ำท่วมได้ น้ำท่วม
เฮือนสวัสดิ์เฮือนติดเฮือนต่อซุมซนเขาเอิ้น ดับเพลิงกันว่าอีก อย่างหน่อยต้องห้าสิบนาทีจึงมาฮอดมันไกล ช่วยเด้อเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่แถบเซโปนเด้อบอกดับเพลิงมาดับกันเนี่ยอยู่บ้านแดนสวรรค์เนี่ยลาบ้าวเขาเนี่ย ไฟไหม้แห้งขึ้นหมดแล้วชุมชนหนึ่ง อ๋อแห้งกว่าเก่าอีกบัดนี้ลามไปเบิด
ไฟไหม้ตลาดบ้าน
ขนาดฝนตกนี่ยังเอายังบ่ทันเลย
อันนี้บ่แม่นเขาเจ้า ผู้เฉลิมฉลองเด้อกับเจ้าถือขบวน
พอแห้งกว่าเก่าเลยบ่นี่
ให้
เบียดเบียดขายบางกู
ลามหมดเลย เออ
อ่านเบียดขาย
ห้ามเบียดขายบาง ดอกไม้ไฟ
ขณะมีดับเพลิงเบื้องเวียดมาช่วยสิทันอยู่นี่เนาะหลายหลังคาเฮือนอยู่คัน
ให้ ให้มีดับเพลิงเบื้องเวียดมาซอยเออติดต่อมาแน่ซอย
เออติดต่อเวียดได้ เซโปนนี่คือสิอีกหลายนาทีเติบอยู่จึงมาฮอด
บ่ทานเซโปนอีกซ่า
มันไกลบ่แม่นหยังดอก พอถูกรุนแรงขนาดบัดนี้
ไอ้มันลามเสียงคนเมื่อกับเมื่อบ่ได้ได้ยาก
เมื่อกะยา
หมดเลยแหละแบบนี้
ไฟไฟยังบ่ได้ลุกเลยนะมีแต่ควัน ไฟคน
มันลุกแล้วมันทำเอ็นว่า
มันลุกแล้วแต่ไฟคนแบบ ไม่ซอย
อ๋อโธ่แห้งกว่าเก่าอีก
แห้งหลี
เฮ้ยเขาสิจอดรถ
จนเด้
ไฟใหม่เพื่อนไผ
ไฟไหม้ตลาด
บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าในกลางตลาดนั่นแหละ
กลางตลาดด้วยว่ะ
โดย
ในตลาดเลยแหละ
จอดไว้นี่ก่อนก็ได้เด้อ
เออจอดแนบดี เด้เด้ขี่ขึ้นเทิงนี่ก็ได้นี่ นี่ขึ้นเทิงพี่สบายใจ
อย่าอย่าอย่า
พี่พี่ ขึ้นเทิงนี่ปลอดภัยสุด พอจะได้รถดับเพลิงเข้ามามันสิยาก
แต่ไม่ต้องเข้าไปในดอก
เพื่อนหลังใหญ่โทรบ่ได้เนาะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
เออหักหัวเขานี่เลยสบายใจ
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ขอโทษแล้วผมมีคนหา
อืมอืมเออเข้าบ่นี่แหละสบายใจ
ก่อนโทรหาก่อน
อ๋อลามไปฮอดพูดพูดเลยได้นะ
ข้างนอก
มันข้ามไปฮอดพูดเลยได้นะ
เนี่ยมันออกมานอกทางเลย
เออฮอดนอกทางพูดเลยได้บัดแฮงไกลกว่าเก่าอีก
พี่คือรถด้วย
บ่แม่นลามไปฮอดแถบเพื่อนเฮียหยกพุ่นหรือเฮียหยังก็ บริษัทนี่ ตั้งเลยเด้ เออโอเคโอเคได้แล้วซ้ำนะ พอลามไปฮอดพูดแล้วบัดนี้
เพิ่มเบียดก็บอก
ไฟปิดเครื่อง
แล้วเพิ่มเบียดก็เปิดให้เข้ามา
เบอร์หนึ่งของมันเบอร์ยัง เด้อ ระวังรถเหยียบข้ามงัน
ผล
มันสิข้ามทางเลยเด้ข้ามหมดเลยมันสิมาฮอดพี่ไปได้คันยังเป็นอันนี้นะ คันถือเฮือนหลังนี้นะมันมาทางพี่เลยได้นี่
เรามาแต่นั้น ออกมานอกเลย
ไป
เออฮอดหน้าพูดฮอดพูดเลยเห็นบ่
มาแน่
ออกมาลามหทาง
พระเจ้าหลับ
ฮอดลามทางนะ
ไฟมันลามออกมาหดทางแล้ว
ซอย ซอยเพื่อนไปซอยเพื่อนไอเหล็กแถวปาก
เรีย คอยก็อยากอยู่
เออ
เฮือนไผ
มันสิฮอดด่าเฮือนเฮาแล้ว
เอาเอาให้ได้ไหม
มันสิฮอดเฮือนเจ็ดเธอแล้วบัดนี้นะ
มันบอกขา
เฮือนน้องก็บ่ตกใจเพราะว่ามันทางมันกว้างลมมันพัดไปทางสิฮอดเฮือนเจเธอแท้ละบ่
บ่บ่ เฮือนเจ็ดเธอสิฮอดแล้ว
บ่
มันอันนะฮะก็ฮอดอันเฮือนปะตุ้ย
มันข้ามทางแล้วบ่
ฮอดใกล้สิฮอดเฮือนเบแดนแล้วฮ้านเบแดนน่ะ
ไปตลาด
อืม
ใกล้สิฮอดแล้ว
ไปสีด ไปสีดโฮมน้ำเงินเจ้าไว้ของน้ำพอดีเงินเจ้าเนาะ
ไปฮอดไหน
ฮะ สิฮอดเฮือนเบแดน
คันลมพัดไปทางพุ่นแล้วมันข้ามทาง
ออกมาค่ะจังจอด
เจ้าบอกไปก็อย่าลงตั้ง
ก็ดบ
ไป
เออ
ไป
ไปเบิ่งเฮือนพุ่นไปจอบเบิ่งเฮือนอย่ามาแถบนี้นะเออ
ไปเบิ่งเฮือนแล้วก็สิขี่เมื่อแล้วก็เบิ่งรถเบิ่งล้างแน่
เบิ่งเฮือน นั่นเลย โอ้มันเอ้ามันสิข้ามทางเบื้องนั้นแทกลามปามไปเลยได้นะ โอ้หุ่นแห้งขนาดเลย หมดเลยแหละแถบนี้ ก็ได้มันมาพาฮอดพี่พี่อะไรนี่ยันข้ามทางเบื้องนี้เบื้องนั่นพร้อมนี่นะ เด้เบื้องนั้นมันมีหอมมันยัดใหม่ข้ามแล้วนะ แต่พูดแล้วเบื้องนี้นี่ก็สิบุเรือแล้วเบื้อง
คือตลาดแล้วเฮ้ยเฮ้ยคนแหละ
นี่คันมันมาฮอดเฮือนไหม้หลังนี้แหละต่อเนื่องเลยนี่อยู่บักใหญ่เลยนี่ มันสิมาใกล้ธนาคารเลย
อันจีนเลยวัดบ้านจีนเลย
โอ้หุ่นแห้งขนาดเลย ภาวนาใหญ่มันข้ามทางมาเบื้องนี้คันมาเบื้องนี้ใกล้ธนาคารเลยเลย
เออทางนี้มาดอกทางนี้นะทางนี้เก่ามาดอกทางนี้เขา มันจะเอาตัวนี้แหละแต่หัน ไปแดดที่นั่นแหละเจ้า
คนเขาเจ้าคนเครื่องข้ามทางบุญวันบุญวันบุญวันนึกก็ถือโคม แน่บ่แม่นข้ามทางเบื้องนั่นละบ่เนาะแม่นบ่น่ะ พูนเส้นเด้เส้นสุดพุ่นเด้ยันข้ามแล้วบ่จัก ทางเบื้องอันน่ะยังห้านยังกาแฟห้านเนี่ย
ไปได้บ่รถเนี่ย เบิ้งเด้อเด้อเบิ้งไปเบิ้งเบิ้งเลย ได้แล้วไป เออได้ลองรถ
พูนฟ้าโทษเสียง อ๋อ ห้านขายขายกระโพกแค่ตัวนี้นะ
ไฟไหม้
เออ
จะนักแบบ
ห้านขายกระโพกแค่ตัวนี้นะ
ของเวียด
เออเออห้านเวียดฮอดห้านเวียดแล้วเนี่ยนี่ ฮอดห้านขายเครื่องกระโพกเวียดแล้ว หมดเลยวัน
ไฟไหม้ตลาดบ้านแดงสว่าง
รถดับเพลิงก็ยังบ่ทันมา
มันมาบ่รถดับเพลิงค่ะ
ข้ คือกันเฮาก็บ่ กันแล้ว
น้ำมาหอดเฮานี่นะ
บ่บ่
ได้ได้
แจ้งกันแล้วแต่ว่ามันไกลเด้ใช้เวลานาที
จะแจ้งอัน
รถ ใกล้เฮา
ตมเขาจะโทรแล้วอยู่ดิ
เออเวียดมาไวกว่าเฮามันอยู่ใกล้
บ้านนี่ร้านค้าขายอยู่บ้านกระโพกแล้วบ้านกระโพกเลยนี่มันเกิดจากตลาด
เออ
บ้านกระโพกแล้วนี่นะ จะเบิ่งบ้านกระโพกเลยจะมาจาก
ฮอดฮอดห้านกับ
โพกแล้วนี่บ้านกระโพกแล้วนี่
อันนี้โมแม่งานเฉลิมฉลองไฟใหม่
บ้านกระโพก
ไฟไหม้ห้านกระโพกเด้อนี่เด้อ
มันแตก
ไป
ฮะ
ไปซอยเขา
จักสิซอยได้ไหนเฮาก็ได้
ครับบักแหล่โทรมากินนี่เพิ่นว่ารถดับเพลิงในกายตลาดออกมาแล้วโอ้ย
แล้วเฮ้ยมันไกลเว้ย
เออ
บดไปเนี่ยจากมันลามบ้านเฮาบดนี่แหละ
อืมมันลมมันพัดไปทางพุ่นมันบ่ได้มาทางพี่
ขนาดไฟไหม้เส้นสมวกกัน มันก็ยังบ่ลาม
อืม
เออผู้นี่มามื้อน่ะเขา
ยังรุ่นแต่เฮือน เฮีย เอียงก็ เขานี่
ไปกันมันใหม่นี่มันใหม่อยู่เหนือผู้ใด
เฮียนหนู เฮียนหนูคำ กันฮอดเฮือนเฮียนหนูคำนี่เฮือนเฮียแหล่นี่ไปคือกัน
กูย่านเนี่ยจะไปใกล้เด้อเพราะว่าห้านอีอีอีนะครับห้านอีแบแดนมันมีทางแก๊สเด้เบิด
แม่นแม่น
แต่ว่ามัน
ยังบ่ทันฮอด แก๊สเลยตายห่าเลยพวกเฮาน่ะ
แบแดนแก๊สนี่หลายห้านมันนี่มันขายครับ
อืมแม่นแม่นอย่าเข้าใกล้
ครับอียัง
ถอยเท่าใดละแห้งดี
อีไม้บ่หรือว่าอีหยังนี่แหละ
ซ้ำระเบิดรถแล้ว มันหากระฮอดอันบังกระโพกนี่ฮอดทางแก๊สนี่แห้งบ่เป็นตะเบิง
บางกะโพกนี่จักอยู่เฮือนไผนี่ความจริงนี่บ่ได้ฮู้ไผมีบางกะโพกนี่
เออแต่บ่ฮู้
ไฟไหม้ตลาดจังฮู้บางกะโพก
ยังบ่ทันฮอดอันห้านแก๊สนี่แก๊สนี่แห้งสิสนั่น
ย่านเหตุผลนี่หนึ่งมานี่แดดมันเมื่อแล้วมันไต่ทูบนี่เจ้ามันไต่ทูบนี่แหละ
อืม
ไต่ทูบนี่อันตรายได้ มันไปไหม้เทียนได้บ้านนี่นั่นกูย่านนั้นเหตุผลมัน
ว่ากู มึงเตือนมึงเตือนกูกูก็ถอยเงินด้วยดังแก๊สแม่นความเว้ยหากระสวดหูมึงเลย
เจ้ายังบ่ตลาดนี่เขาขาย
เออ ฮอดคันนั้นบังกระโพกซื่อๆได้นี่นะ
เออ
กันฮอดทางแก๊สเนี่ยจักสิเป็นอะไร
แต่ว่าแถวตลาดนี่เขาขายทั้งแก๊ส
เซ็ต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 ฟ้าวแท้นี่เลย รถสิมาต่ำกันอยู่นี่ก็พอแห้ง
เขาเขามายังหนึ่ง
ถอยก็ได้เสียวไอ้ถอยก็ได้แม่นความมึงเว้าได้เลย
อ้าวอีนี่แน่
เออทางแก๊สแท้ละบ่น่ะลืมคิดเว้ย
เบิดแล้วบางกะโพก
ว่าแต่ทายอยู่
จังหน่อยทั้งแก๊สสิระเบิดยังบ่ฮอดหานี่แบแดนนี่ยันยังบ่ฮอด
แม่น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 แท้ หมดแล้วห้านกันกระโพกกันหมดแล้ว ป๊อตัวหุ่นแห้งอันนั้นบ่เซาจากนี่เลย
โอ้ยมันใหม่ตลาดบัดอายุอาญาอีกตลาดมันเป็นเฮือนเก่าแก่แต่สมัยตะกี้
แห้งกว่าเก่า มันมีแต่เฮือน
เออมัน
บ่มีรถ เรื่องกันมาแต่มันอยู่ไกลมัน
อยู่เซโปนนี่เดี๋ยวนี้แต่มันเพื่อจีฮอดมันเบิดแล้วตลาด
ห้า ห้าสิบนาทีนะไล่รถนะ
เอาเซโปนมานี่มันจะได้ห้าสิบนาที
เออโมเมนต์เขาสิขี่ไว้ได้มันฝนตกซ้ำหากะฮอดอัน
ย่านฮอดได้เสียเฮือนนก
ห้าน
ว่า
ห้านกระโพกได้นี่ได้กำลังจูด
ห้านกระโพงนี่มันสิห้านไผแถวตลาดเวียดมันเสื่องไว้ได้บางกระโพงเห็นบ่
เออแนวผิดกฎหมายเขาเสื่องไว้นี่แหละ
เออมันหากระโพงว่ามัน
ตอนไฟไหม้แล้วจึงหู้จัก
เออมันใหม่แบบใดวะโอ้ยถอยรถนี่อันตรายตัวนี้
จักสิมาไอ้จังอันนี้จังได้สิตำกันย้อนได้เพิ่นถอยนี่ก็เขาแห้งฟ้าวคนเครื่อง
เครื่องได้นี่ ระวังเด้อถอยรถนั่นเด้อ
แน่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 เห็นบ่ฮะ
ไฟไหม้ตลาดเซตะมั่วกูมาตอนนั้นก็เมียกูกูคิดว่ากูไปเลยได้ไฟแบบนี้แหละไฟซอดขึ้นมาเลยกูไปฮะ
กูก็ยังคิดบ่เฮาเฮายืนอยู่นี่ยังมีเฮือนสองหลังบังนั่นบังแก๊สนั่นมันบ่มีเฮือนสองหลังบังนี่มันโอ้ยมันซ้ำสงครามโลกผู้ใดนี่แม่นละวะทั้งแก๊สเลย
มันยังบ่ทันได้อันยังบ่ระเบิดดอกยังบ่ถึงมันมีห้านอีอีหยังเฮือนในตลาดบ่เฮือนตอนหน้าเฮือนบักขาวหั่นก็หลายตังแก๊สอีนั่นอีนั่นก็หลาย
เออ
เอ้าตอนหน้าเฮือนบักขาวพุกใหม่หั่นมีอีนั่นก็เฮาก็เคยไปซื้อน้ำมัน
เออแม่นแม่นแม่น อ๋อทั้งหมดเลยเด้นี่
ออกมาแล้วแม่แดนนี้
ยังบ่ทันฮอดเฮือนนั่นอันลาบใช่ได้นี่มันใกล้ดาดใกล้เขาแล้ว
มันเบิดแล้วแถวนั้นมันเบิดแล้ว
บ่คันมีอันน่ะดับเพลิงมาดับนี่สิทันอยู่แต่ตอนนี้นี่ยังบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้น
แล่นเข้าไปยังไปซอยเขาจะบ่รถมันบ่ลงเข้าบ่ได้
จังว่าแหล้ว
ย่างไปกว่า
ปอโธ่หวมเวิงหนึ่งเลยบัดนี้
หนึ่งมากอะมันตลาดนี่มันสำคัญมันนั่นมีคนจูดแล้วเนี่ยเขากับย้ายให้คนนี้แม่นบ่เจ้าเดี๋ยวนี้มันกำลังสร้างขึ้นแม่นบ่มึงว่าว่ามีส่วนไหน
อืม แม่นๆ
อยู่ไสมันก็แน่นอนเบิดเรื่องตลาดนี่คันมีตลาดใหม่แล้วมันก็
ดับเพลิงเขาเชิญอยู่ไกล
ฮะ
ดับเพลิงเวียดและควรมาเนาะติดต่อเขาเจ้าอยู่ใกล้เฮาสุดเด้
แต่ละปีน่ะมันมาคันเกิดไฟนั่นเคยโทรเขามาซอยแต่ว่าดับเพลิงก็คือว่าแล้วมันบ่ได้คอยเกิดอุบัติเหตุแล้วเพื่อที่ติดได้ก็บ่ได้แม่นง่าย
เออบ่ค่อยได้ใช้
เออเขาบ่ได้อันนั้น
แล้วสองมากอะผู้ประจำการจักสิอยู่หรือบ่
หมอโป่งนี่หันหันใจยากและบันพักหมอ
อันนี้ก็ เออแม่นความเนาะ
อ้าวแน่นอนแล้วเนี่ย
อืมแม่นแท้เด้อ
ลามไหนถึงไหน
มันเวิ้งหนึ่งเลยนะแถบนี้บ่มันยังมีทางขันอยู่
อ๋อคันเกิดไฟไหม้
มันมีทางขัน
คันเล็กน้อยนี่เฮาสามารถซอยได้ดับเพลิงน้อยเฮาก็ไปไฟไหม้เฮือนไฟหยังธรรมดานี่นะแต่ว่า ใหม่แบบนี้มันเด้มันมอดลงเลยได้ไฟมันเบิดเลย
มันบ่ได้มอดแล้วมันแพร่ลามไปฮอดพุ่นเลยเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่ง
แต่ว่าตัวไม้ใหญ่ๆมันบ่บ่แห้งคือเก่า
ระวังเด้อไฟไหม้เฮือนนี่นี่คน
โธ่ คือสิไปช่วยเฮาก็ย้านถังแก๊สคือตัวเว้าอีหลีแล้วมันเบิดระเบิดตายห่าเลยเด้ เพราะมันมีถังแก๊สอีหลีสองสามห้านพุ่นเด้
นี่ตลาดนี่มีหลายห้านตลาดนี่แก๊ส
เออ
แต่มันยังบ่ใหม่เพื่อมันสิระเบิดนี่
เออน้องอัดอัดไว้นั่นเลยเด้ออัดไว้ซะก่อน
ก็ดีแล้ว
บ่บ่ไข่ได้เพอไฟฟ้าดับเด้
ย่างขึ้นบ่ นี่มันใหม่มาเฮือนหลังนี่แหละนี่ใกล้ๆนี่ เฮือนภายหลัง อ๋อนี่ก็สิไปใช้อีก
คนเครื่องหมดเลย เออหมดแท้เด้ เด้มันลามฮอดพี่เลยเด้
ก็โตตลาดเลยแม่นบ่
กระโตตลาดเลย อยู่กลางตลาด หมดเลยโอ้ยดูต้นน่ะ
ไปเฮ็ดจังได๋จังน่ะ เสียงยังแตกตึมๆอยู่
เอาห่านเขา จะเข้าไปใกล้ได้ ยังมีอันถังแก๊สอีกทั้งไฟห้านอีกได้มันยังบ่ทันฮอดระเบิดอะนะ ถ้าถังแก๊สระเบิดให้เป็นตะนายกว่านี้อีกพุ่นละบ่ อันเมื่อกี้จูดบ่แม่นเขาจูด มันบ่ได้ผ่อนได้เสี่ยวเห็นบ่มันลามมาฮอดพี่เลยเห็นบ่เออมันสิผ่อนจักเทื่อพี่นี่เข้ามาใกล้ๆเลยเห็นบ่นี่นี่นี่เบื้องนั้นก็ลามแล้วนะเบื้องซ้ายขวานี่แม่นหมดนี่มันกำลังลามนี่แห้งขึ้นแล้วเด้
ยังบุญมันบ่มีลมฝนก็ตกแน่ถ้าซั่นน่ะตายห่า
เออใครแต่ว่า
ลามมาเบิ่งเลยเด้นี่
เออ
เออ
ลามมาเบิ่ง
คัน
เขามันล่มน้ำนี่คือ ฝนบ่ตกนี่มึงเอ้ยบ่บอก
โอ้แห้งมุนกว่านี้อีก
มุนเลย
คันมีลมนี่มันแห้งเอ้า ทางหอมน้อยๆเนาะมันข้ามทางได้เลย ใครแต่ว่าลมบ่มีปานใด
จังหน่อยดับเพลิงอีกชั่วโมงหนึงอาจสิมาฮอดเด้อ ดับเพลิงมาแต่เซโปน
เออมันต้องใช้เวลาโดนเติบแล้วดับเพลิง
ชั่วโมงหนึงนะกูกำลังตีชั่วโมงหนึง
เพราะ เพราะมันไกลกับบ่ตีเขาเจ้าดอก
บักลาดบักแลว่ากายตลาดอันกายอันตลาดออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ดับเพลิงอยู่ เซโปนนี่แต่เก่ามันบ่มีดับเพลิงนะ
อ๋อ